กลับมาอีกรอบค่ะ สูตร มัทฉะฮอกไกโดนะจ๊ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะจ๊ะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา อย่างแรกก็คือเป็นมัทฉะนะคะ ใช้ของอโรมานะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นมัทฉะจาก ประเทศไทยในภาคเหนือนะจ๊ะ เป็นรุ่นตัวปกติของอโรมานะ ใครจะใช้ตามมือหรือยี่ห้ออื่นๆใดๆก็ได้นะจ๊ะ แต่พระเอกของเราวันนี้คือจะเป็นนมฮอกไกโดตาเมจิกนะคะ ก็จะมีชาเขียว มีนมฮอกไกโด มีน้ำตาล และมีนมข้นค่ะ เริ่มกันเลยจ้ะ เตรียมน้ำ 150 ml น้ำร้อน เพื่อเป็นเบสนมไว้ก่อน ทำเหมือนเดิมเลยจ้ะ นม 2 ช้อนโต๊ะ นมฮอกไกโด 2 ช้อนโต๊ะสีน้ำตาล สรุปสูตรไว้ในโพสต์ให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ทำให้เพื่อทุกคน โอ้โห ฟุ้ง <laughs> นมฮอกไกโดละฟุ้ง คลลนค่ะ ละลายง่ายนะจ๊ะ แป๊บเดียว น้ำร้อนนะจ๊ะ มัทฉะฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่นต้องมาเจอกัน นมฮอกไกโดและ มัทฉะ นมข้น 20 จ้ะ นมข้น 20 วันนี้แบบคลิปต่อเนื่องนะคะ ชดเชยที่หายไปหลายวัน <laughs> ชดเชยการแชร์สูตร ไม่ทำ อันนี้ <laughs> เบสนมเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ต่อไปทำตัวมัทฉะนะคะ นี่ลืมอะไรรู้ไหม ลืมแก้วกับลืมน้ำแข็งอีกแล้ว <laughs> ทำไมถึงเป็นคนขี้ลืมขนาดนี้อะคะ เบสนมค่ะ มัทฉะ สิ่งที่ต้องมี คือแปรงตีมัทฉะนะคะ ห้ามขาดนะคะ แปรงตีมัทฉะช่วยเติมอากาศให้กับมัทฉะนะคะ ทำให้มัทฉะลดความฝาดได้นะจ๊ะ มันจะละมุนขึ้น โอเคไหม ราคาไม่แพงจ้ะ อยู่ที่ประมาณถ้า Lazada ก็100กว่าบาท 200กว่าบาท อุ้มขายอยู่ 250 บาทนะจ๊ะ ตัวนี้นะจ๊ะ มียังไม่พร้อมขายนะจ๊ะ รอของเข้าอยู่ ต้องมีนะ ใครทำเมนูมัทฉะจะมาใช้ช้อนคนอะไรใดๆเนี่ย ผลลัพธ์มันคนละเรื่องนะ ต้องมีแปรงตีนะ หรือมัทฉะบางคนเขาอาจจะมีการผสมหรือเบลนมา แต่ถ้าเป็นมัทฉะ 100% ควรใช้คู่กับแปรงนะ มัทฉะก็ ใช้ 1ช้อนชาค่ะ ทำเป็นคล้ายๆซอสแต่เป็นช้อนชาแบบพูนประมาณนี้นะคะแค่นี้พอนะเพราะว่าเยอะไปกว่านี้อุ้มลองแล้วมันขมไปมันฝาดไป มันแบบมันเข้มจัดเกิน และมัทฉะนะสิ่งที่เข้ากันกับมัทฉะ อุ้มลองทำกับนมแล้วอุ้มรู้สึกว่า สู้น้ำตาลไม่ได้ ใช้น้ำตาลที่1ช้อนชาค่ะ สู้น้ำตาลไม่ได้จริงๆและใช้ตัวเบสนมจ้า เบสนมของเรานะคะที่ 30 ml เหมือนเดิมค่ะ รึบ นี่ เราก็จะได้ น้ำตาลทราย1ช้อนชา ชาเขียว1ช้อนชาพูนนมเบสนมนะ 30 ml แล้วก็ใช้แปรงตีมัทฉะค่ะก็คลนเธอให้เข้ากันก่อนระดับหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็ ตีสลับไปสลับมาเหมือนเดิมค่ะ อย่างนี้ บริหารข้อมือหน่อยนะคะ ก็จะเกร็งยังไม่ชินนะก็จะเกร็งข้อมือหน่อย ทำให้เธอแบบมีฟองละอากยิบยิบเอ้ยฟองละอาก ฟองอากาศ ยิบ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 หน่อยนิดนึง ว่ามันนวลขึ้นเติมอากาศให้กับตัวมัทฉะจริงๆถ้ามีถ้วยผสมนี่ก็จะยิ่งดีนะคะ แต่อุ้มไม่อยากให้ชาเขียว ตัวนี้มันไปผสมกับ ชามผสมที่ตีตัวมัทฉะพรีเมียมนะคะเดี๋ยวกลิ่นมันจะตีกัน ตีไปค่ะข้อมือค่ะสะบัดติ๊ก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 จริงๆแบบอย่างน้องอูนทำเนี่ยมันจะเร็วมากเลยนะแต่อุ้มทำแล้วมันเกร็งมือเกินอ่ะแล้วรู้สึกปวด อ่ะเธอก็จะละลายประมาณนี้มันละลายง่ายกว่าที่อุ้มตอนกลางวันอ่ะอุ้มทำแล้วอุ้มใช้ตัวช้อนคนอ่ะมันละลายช้ามากเลยนะสู้แปรงไม่ได้ค่ะ แป๊บแป๊บเองอ่ะ นี่คือมาแชร์สูตรมัทฉะฮอกไกโดนะคะทุกคนสามารถดูย้อนหลังได้นะคะไม่ทันไลฟ์สดไม่เป็นอะไรนะไม่ว่ากัน ถ้าอยากเมาท์มอยก็ทักแชทมาหาอุ้มได้ เราพร้อม standby ตอบทุกคนนะคะ มีอะไรปรึกษา ก็เต็มที่ ยินดีนะจ๊ะเดี๋ยวขอไปเอาแก้วกับไปเอาน้ำแข็งก่อนนะคะเมื่อกี้ก็ลืมอีกแล้วจ้า สูตรแก้ว16ออนซ์ค่ะ ก็ใส่จริงๆ ใส่มัทฉะไปก่อนนะคะ คือให้น้องอยู่ข้างล่างก่อนอะเดี๋ยวเราพยายามแบบให้น้องอยู่ข้างล่าง แทรกตัวไป แทรกตัวนางลงไป อ่ะฮะ เสร็จแล้วก็เอาเบสนม ลงไปได้เลยจ้า ก็จะเป็นมัทฉะฮอกไกโด เอาฝาเอาหลอดมา ฝาและหลอด แล้วก็กิน สลิมมัทฉะฮอกไกโด มัทฉะฮอกไกโดค่ะประเทศญี่ปุ่นเขามาพบกันนะคะ นมฮอกไกโดและมัทฉะนะจ๊ะ เดี๋ยวสรุปสูตรและต้นทุนไว้ให้อีกทีนะคะทุกคน คนให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวขอชิมตัวมัทฉะนะ มัทฉะกับน้ำตาลอะเข้ากันกว่า กับมัทฉะกับนมข้นไม่รู้เพราะอะไรแต่รู้สึกว่าใช้มัทฉะ ตีใส่น้ำตาลอะ อร่อยกว่า แล้วก็นวล นวลเด็ก ถ้าชอบหวานเติมนมข้นเพิ่มอีกได้นะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แบบบางๆอ่ะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เติมนมข้นได้อีกสักประมาณ 10 ml กำลังดี แต่วันนี้กินหวานเยอะแล้วไง แล้วแบบทำเมนู หนึ่ง คือ เนี่ยเมนูใหม่ของร้าน Phannana Cafe' Master เป็นเมนูที่แบบอุ้มรู้สึกว่ามันวนเวอร์มาก เป็นเมนูที่แบบ วัตถุดิบเยอะไปหมดแล้วก็ต้นทุนต่อแก้วคือคำนวณแล้วก็ แม่เจ้าถึงกับตกใจทับอก แล้วก็รู้สึกว่นเวอร์อ่ะเป็นเข้าใจเมนูว่นเวอร์ปะแบบจะต้องมีกระบวนการกับวิธีนู่นนี่นั่นเอาไอ้นั่นเอานี่มาใส่ แล้วก็งงเลยว่าคือคิดได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เนาะมโนเก่งนะคนมโนแล้วก็คิดสูตรมโนว่าเอ้ยจะรสชาติอะไรประมาณไหนก็มโนเก่งไปเรื่อยใช้แบบวัตถุดิบตัวเองที่มี เนี่ยใช้แปรงตีอะ ชาแบบลดความฝาดได้เยอะมากเลย เมื่อตอนกลางวันทำเหมือนกันเลยแต่ใช้ช้อนคนแล้วก็เธอก็พยายามตีเหมือนไอตัวช็อกโกแลตซอสอะเธอก็ตีตีพอชิมแม่เจ้าโคตรฝาด <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าเลย น่าจะใช้แปรง <laughs> ของเดิมมันก็ดีอยู่แล้วไม่รู้จักใช้นะสวัสดีค่ะคนที่เข้ามาชมนะคะโอเคค่ะก็ สรุป ลิ้นพันกันอะทุกคนเป็นปะ สรุปสูตรนะคะมัทฉะฮอกไกโด มีตัวนี้2ช้อนโต๊ะใส่ในน้ำร้อน150 ml ค่ะจากนั้นใส่นมข้น 20 ml นะคะหรือถ้าคนชอบหวานหน่อยก็เพิ่มเป็น 30 ml ได้ค่ะทำเป็นเบสนมไว้ทิ้งไว้นะคะเสร็จแล้วมาตีมัทฉะค่ะอีกถ้วยหนึ่งใส่ สวัสดีค่ะเพิ่งมาเดี๋ยวอยู่ย้อนหลังได้นะคะใส่ผงมัทฉะนะคะ1ช้อนชาพูนๆนะคะเสร็จแล้วใส่เข้าไปเทเบสนมลงไปประมาณ30 ml นะคะใส่น้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะไม่ต้องพูนมากนะคะ แบบปาดเรียบหน่อยๆอ่ะพอให้แบบกลมกล่อมขึ้นมา เสร็จแล้วก็ตีตีตีผสมด้วยแปรงตีมัทฉะนะคะ แล้วก็ใส่มัทฉะก่อนใส่น้ำแข็งแล้วก็เทนมลงไป แค่นี้เองทำไมมันง่ายอย่างนี้ล่ะคะ ง่ายมากเลยนะคะทุกคนลองไปทำดูนะคะตัวนี้เราก็เพิ่งได้มานะคะก็คือ ฮอกไกโด milk ของเมจินะจ๊ะซองหนึ่ง175 บาทรวมค่าส่งอยู่ที่200 บาทค่ะสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะทุกคนถ้าสนใจก็สามารถทักแชท inbox มาได้เลยจ้า บ๊ายบายจ้าเดี๋ยววันหลัง เมนูอะไรเดี๋ยวนิมิตขึ้นมาก่อน <laughs> เดี๋ยวจะมาแชร์ทั้งในเพจแล้วก็หน้า Facebook ส่วนตัวนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม เจอกันค่ะบ๊ายบาย